สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง The Growth Mindset นะคะ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะนำเศษเหรียญของเราที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนเมษามาจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาปี สองห้า ก็คือปลายเดือนพฤษภานะคะ ครบ หนึ่ง เดือนแล้ว เราก็จะเอาออกมานับ และก็จะเอามาวางแผนการลงทุนว่าเราได้เงินที่เราเก็บเศษเหรียญเอาไว้แล้วเนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะต้องไปวางแผนการลงทุนเนี่ยยังไงนะคะ คือถ้าหลายคนติดตามช่องของเรามาอยู่ก็คงจะเห็นว่าช่วงเนี้ยเราได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออมเงินเก็บเงินแล้วก็ลงทุนมากขึ้น เพราะอย่างที่บอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินแบบไม่ประหยัดเลย หาเงินมาได้เยอะเท่าไหร่ก็ใช้มากกว่าเท่านั้นจนติดลบ แล้วก็ทำให้ชีวิตทางด้านการเงินของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยมันถังแตกแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายนะคะ และตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้ค่ะ เราก็เริ่มเปลี่ยน mindset ของตัวเองใหม่ เปลี่ยนเป้าหมายในการที่จะเก็บเงินออมเงิน แล้วก็มองเห็นคุณค่าเงินให้มากขึ้นทำยังไงให้เงินที่เราเก็บเอาไว้ที่เป็นเศษเหรียญเนี่ยเอาไปลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นมาได้นะคะ กฎข้อแรกในการที่เก็บเงินหยอดในกระปุกออมสินของเราเนี่ยก็คือเป็นเหรียญบาท เหรียญสองบาทเท่านั้น เหรียญห้า เหรียญสิบ เราไม่เก็บนะ เพราะว่าเราเคยเก็บแล้วเราเก็บไม่อยู่ เก็บทีไรเราต้องเอาออกไปใช้ เอาออกไปใช้ตลอดเลย ก็พยายามที่จะหาเทคนิค แล้วก็วิธีการยังไงที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเก็บเงินให้อยู่นะคะ แล้วเราก็เลยพยายามลองเก็บเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาทดูนะคะ หรือแม้กระทั่งที่เป็นเหรียญสตางค์ด้วย เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์ เจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ย เราเก็บในกระปุกออมสินใบนี้ของเราค่ะทุกคน นี่บางคนอาจจะตกใจวิทำไมเป็นถุงก๊อบแก๊บกระปุกออมสินของเราก่อนหน้านั้นที่ดูคลิปมันเป็นโถแก้วนี่ ใช่ค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นโถแก้ว แต่ในระหว่างเนี้ยต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้อะเขาโตขึ้นมากแล้ว เราก็เลยต้องตัดแล้วเอามาชำใส่โถแก้วนั้น เราพยายามที่จะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ไม่อยากจะเอาเงินไปซื้อแจกันใหม่ ซื้อกระถางใหม่อะไรแบบเนี้ย คือถ้ามันแบบใช้ทดแทนกันได้เราก็จะอ่ะโยกย้ายกันไปแบบนี้นะคะ และสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็เลยได้เป็นกระปุกออมสินของเราค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าเราเก็บเศษเหรียญได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เหรียญหนึ่งบาท แล้วก็เหรียญสองบาทที่เราเก็บเอาไว้ หลายคนถามว่าเศษเหรียญแบบเนี้ยเราเก็บจากไหน เราเอามาจากไหนนะคะ เราก็เก็บมาได้จากการที่เราใช้เงินในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ที่เราแบ่งเอาไว้อะว่าในแต่ละเดือนเราทำรายรับรายจ่าย ในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยเราไปซื้ออะไรบ้าง เราซื้อของกิน ซื้อของใช้ส่วนตัว หรือว่าได้เงินใดๆมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอาเศษเหรียญเหล่านี้มาเก็บไว้จากเงินทอนหลักๆเลยนะคะ เวลาไปซื้อของเราได้เงินทอนมา หนึ่งบาท สองบาท จิตใต้สำนึกลึกๆของเราเนี่ยมันจะบอกขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยหนึ่งบาท สองบาท เธอต้องเอามาเก็บ ต้องเอามาหยอดในกระปุกออมสินใบนี้นะ และอยากจะให้ทุกคนมองว่ากระปุกออมสินของเราอ่ะมันไม่ต้องเลิศเลออะไรขนาดนั้น เอาแบบที่เราสบายใจ เอาแบบที่เราไม่ต้องลงทุนมากอ่ะ อาจจะเป็นโถแก้ว เป็นชามใบใหญ่ หรือว่าจะเป็นถุงก๊อบแก๊ปแบบเราก็ได้นะ คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องอุปกรณ์เท่าไหร่นะ ขอให้มีเนี่ย ขอให้มีเศษเหรียญเนี่ยเก็บหยอดเข้าไปในกระปุกใบเนี่ยทุกๆวัน ทุกๆวัน พอครบหนึ่งเดือนเนี่ย เรามาวัดผลกันว่าเราได้เท่าไหร่ แล้ววันเนี้ยก็ครบหนึ่งเดือนที่เราเก็บเศษเหรียญของเราได้แล้วนะคะ โดยเรานับคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ บาท อันนี้คือจากเศษเหรียญที่เราเก็บมานะ มันอาจจะไม่ได้มีมูลค่าเยอะหลักพันหลักหมื่น แต่มันคือคุณค่าทางใจ คือคุณค่าตามเป้าหมายที่เราวางแผนเอาไว้ว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยฉันจะต้องเก็บเงินออมเงินให้อยู่นะ จากเศษเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละ บางคนบอกว่าเอ้ยฉันมีรายได้จำกัด มีค่าใช้จ่ายเยอะ ฉันจะต้องทำยังไง ลองฝึกดูแบบเราค่ะทุกคน เอาที่ตัวเองไหว ไม่ใช่ว่าไปกดดันตัวเองนะว่า หนึ่งบาท สองบาท ฉันจะต้องมีเก็บทุกวัน เก็บทุกเดือนอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะได้มาก อาจจะได้น้อยบางวันไม่ได้เลย บางวันเราอาจจะได้เป็นเศษเหรียญมา สิบ บาท ยี่สิบ บาท มันก็สามารถมาทดแทนชดเชยกันได้ สำหรับเรานะ เราก็มีรายได้น้อยเหมือนกัน มีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็เป็นหนี้ด้วย เราพยายามที่จะหาวิธีการยังไงนะคะ เพื่อที่จะนำเศษเหรียญเราเนี่ยไม่ให้มันสูญเปล่า ไม่ให้มันแบบโดนทิ้งขว้างๆอ่ะ บางคนอาจจะมองว่า หนึ่งบาท สองบาท หรือว่าเหรียญสตางค์ มันไม่ได้มีมูลค่าเยอะอ่ะ แต่พอมันมารวมกันแล้วอ่ะ ในหนึ่งเดือนอ่ะ เราเก็บได้ สองร้อยหกสิบ บาทอ่ะ มันสามารถที่จะไปต่อยอดลงทุน ต่อยอดทำให้เราอ่ะมีเงินงอกเงยกลับมาได้นะ อันนี้ก็คือกฎข้อแรกของเราในการที่จะเก็บออมเศษเหรียญยังไงนะคะ แล้วก็กฎต่อมาข้อที่สองเราเงินที่เราเก็บได้เนี่ยเราก็จะมานับว่าเดือนเนี้ยเราได้เท่าไหร่ แล้วก็มานั่งวางแผนลงทุน หลายคนอาจจะไปลงทุนกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจในการขายของของตัวเองก็แล้วแต่ใดๆก็ตามเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เงินที่เป็นเศษเหรียญหนึ่งบาทสองบาทเนี่ยให้มันงอกเงยมีมูลค่าขึ้นมาสำหรับเรานะคะเราชอบการลงทุนในตลาดหุ้นเนาะเราก็ชอบทั้งหุ้นปันผล หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศเนี่ยเราก็มีกฎเหล็กของเราอยู่แล้วว่านอกจากจะเก็บ หนึ่งบาท สองบาทแล้ว โดยที่ไม่กดดันตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะนำเงินตรงส่วนเนี้ยไปฝึกวางแผนลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผลเท่านั้น ต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผลนะ คือในข้อนี้มันก็จะต้องทำการบ้านเยอะมากนะคะ เราก็ต้องไปเรียนรู้ตลาดหุ้นทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ อ่านหนังสือฝึกทักษะอบรมสัมมนาใดๆก็ตามเนี่ยจากประสบการณ์แล้วก็ความรู้อ่ะมันจะสอนเราว่าเราควรที่จะหาจังหวะเข้าไปออมในช่วงไหน ช่วงไหนเราควรที่จะเก็บเงินสดเอาไว้อะไรแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เก่งแต่ถ้าเราฝึกทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันอ่ะเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะมองเห็นเทคนิคที่เหมาะกับตัวเอง อย่างสำหรับเราอ่ะเราก็มีเทคนิคที่เหมาะกับตัวเองนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราชอบซื้อหุ้นหุ้นปั่นหุ้นกระแสอะไรแบบเนี้ยเราขาดทุนเยอะกับหุ้นนั้นนะคะเราเราก็เลยมานั่งคิดทบทวนกับตัวเองว่าเราควรที่จะลงทุนกับหุ้น sector ไหนหุ้นแบบไหน และแล้วเราก็ค้นพบว่าเราควรที่จะลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล หุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล เราไปดูจากไหน เราก็ไปศึกษาจากเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์อะดัชนี เซ็ต เอช ดี เอช ดี ก็ย่อมาจาก High Dividend ก็คือหุ้นที่มีปันผลสูงสุดที่ตลาดหลักทรัพย์เขาคัดมาให้เราอะสามสิบ ตัวเน้นๆอะมีหลากหลาย sector แล้วก็มีหุ้นหลายๆบริษัทเลย ใหญ่ๆ หลายๆ บริษัทเลยที่เรารู้จักแล้วก็ใช้บริการอยู่ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าทุกวันเนี่ยเราใช้จ่ายเงินในแต่ละวันของเราเนี่ยให้กับบริษัทมหาชนใหญ่ๆ หลายๆ ตัวเลยนะ ที่เราสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็น sector ไอ ซี ที sector แบงก์ sector พลังงาน sector อาหาร sector โรงพยาบาล หลากหลาย sector มากๆ หุ้นเหล่านี้คือเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะซะส่วนใหญ่นะคะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยแล้วก็ใช้บริการอยู่ ทำไมเราจะไม่ได้ส่วนแบ่งจากเงินที่เราไปใช้บริการเขา อันนี้คือความคิดของเรา เราก็เลยวางแผนเอาไว้ว่าเราจะนำเงินตรงส่วนเนี้ยไปลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศ อย่างที่บอกว่าเราต้องไปศึกษาเรียนรู้ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะกฎเหล็กอีกอย่างหนึ่งในการที่จะนำเศษเหรียญไปออมไปลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ยก็คือในเวลาที่เราได้เงินปันผลกลับคืนมาเนี่ยหรือเราเดือดร้อนเราจะไม่นำเงินตรงส่วนเนี้ยออกมาใช้โดยเด็ดขาด ได้เงินปันผลมาเอาไปหมุนเวียนในพอร์ตนี้ ได้เงินปันผลมาเอาไปหมุนเวียนในพอร์ตนี้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าพอร์ตเนี้ยเรามีเงินออมอยู่ที่เท่าไหร่ เรามีเงินปันผลอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ควรที่จะมีสมุด ไว้สักหนึ่งเล่ม เอาไว้จดค่ะว่าเดือนเนี้ยเราได้นำเงินจากกองไหน เอาไปลงทุนกับพอร์ตไหนอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเราใช้ความจำเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราใช้สมองเราเยอะมาก เราจำไม่ได้หรอก สำหรับเราเราก็จำไม่ได้ เราต้องจดเอาไว้นะคะว่ากองเนี้ยเราเอาเงินมาจากเศษเหรียญนะ เพื่อไปลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลหุ้นไทยตัวเนี้ยนะ ซื้อมาเท่าไหร่ เราเอาเงินตรงส่วนเนี้ยสองร้อยหกสิบ บาทเนี่ยไปซื้อมาได้มากี่ตัว ซื้อกับหุ้นอะไร แล้วก็ปันผลเนี่ยรอบที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ พอเราได้เงินปันผลตรงส่วนนั้นมา เราก็เอากลับคืนไปในพอร์ตนั้น พอร์ตนั้นๆนะ เราพยายามที่จะแยกพอร์ตออกมา พอร์ตเก็งกำไร พอร์ตออมที่เราออมเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็พอร์ตออมที่เป็นเศษเหรียญแบบนี้นะคะ พยายามที่จะ list พยายามที่จะมีสมุดแต่ละเล่มแต่ละเล่มเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเองสับสน อันนี้เราวางแผนเอาไว้ในแต่ละเดือน ว่าเดือนนี้เราได้ สองร้อยหกสิบ เดือนหน้ามีค่าใช้จ่ายเยอะอ่ะอย่างเดือนหน้าเราต้องมีค่าเทอม เราก็อาจจะได้เก็บน้อยลงอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เป็นไร เดือนนี้ได้ สองร้อยหกสิบ เดือนหน้าอาจจะได้ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยเนี่ยเราสามารถไปลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลได้นะ คือถ้าไปนั่งไล่ดูราคาหุ้นใหญ่ๆพื้นฐานดีๆที่เรารู้จักอยู่แล้วเนี่ยคือหลักร้อยก็มีหลักสิบก็มีหลักหน่วยก็มีค่ะทุกคน หุ้นใหญ่ๆเลยหนึ่งบาทห้าสิบ หนึ่งบาทแปดสิบ สองบาทอย่างเงี้ยมีนะคะ รวมถึงหลักสิบก็มีหุ้นสาธารณูปโภคที่เราใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน พลังงานน้ำมันไฟฟ้าใดๆเนี่ย หลักสิบนะคะ แล้วพอเขาจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็คือหลักหน่วย สมมติว่าเราได้มาตลอดทั้งปีเนี่ยสองร้อยหกสิบเฉลี่ยแล้วเนี่ย สามพันสองร้อย บาทที่เราเก็บเอาไว้ได้ทั้งปีหารราคาเฉลี่ยที่เราไปลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดีๆมีปันผลเนี่ยหลักร้อยที่เราคำนวณเอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยสิบอะปีนึงเนี่ยเราเก็บหุ้นเหล่านี้ได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าหุ้นนะแล้วก็เอาไปคูณเงินปันผลที่ได้อะแล้วเราไปดูมาแล้วล่าสุดที่เขาจ่ายปันผลอะอยู่ที่ประมาณแปดบาทอะยี่สิบเก้าคูณแปดเราได้เงินปันผลกลับคืนมาเป็น passive income ของเราสามร้อยกว่าบาทนะทุกคนอันเนี้ยถือเป็นเงินจากเศษเหรียญเนี่ยจากเหรียญบาทเหรียญสองบาทที่เราเก็บเอาไว้อะมันทำให้งอกเงยขึ้นมามันเป็นหลักร้อยที่เรากลับคืนมาปีนึงได้ สองร้อย สามร้อย บาทแล้วพอผ่านไปหนึ่งปีเรามาดูเฮ้ยเงินเศษเหรียญเล็กๆหนึ่งบาทสองบาทที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมันงอกเงยขึ้นมานะมันเห็นมูลค่านะแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะอยากจะมีกำลังใจพลังใจที่อยากจะเก็บออมลงทุนให้มากขึ้นผ่านไปห้าปีสิบปียี่สิบปีพอถึงเวลาเกษียณอะเงินตรงจุดนั้นแหละมันจะช่วยเราในยามที่เราเกษียณค่ะทุกคนอันเนี้ยเราเชื่อมากๆเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างมาหลากหลายบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จเขาลงทุนระยะยาวเขาลงทุนเพื่อเกษียณในระยะยาวไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นนะอาจจะเป็นการลงทุนกับพันธบัตรหรือว่าธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยดีกว่าที่เรานำเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในเมื่อเราเป็นมนุษย์เงินเดือนในวันเนี้ยเรายังไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยเราพยายามที่จะมองหาว่ามันจะมีเวไหนบ้างที่เราหาเงินมาได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราเก็บสะสมไว้เก็บสะสมไว้เก็บสะสมไว้ผ่านไปห้าปีสิบปียี่สิบปีเงินที่เราเก็บสะสมเอาไว้เนี่ยมันจะงอกเงยขึ้นมาให้กับเราในยามที่เราเกษียณในยามที่เราแบบอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินอะตรงเนี้ยสำหรับเราเราลองเปิดใจให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเมื่อใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่ายใช้ชีวิตแบบตามใจฉันมานานแล้วอะถึงเวลาที่คุณควรที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้กับอนาคตของตัวเองนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็มาวัดผลกันว่าในแต่ละไตรมาสในแต่ละปีเนี่ยเราได้เงิน ปันผลเป็น passive income เนี่ยกลับคืนมาเท่าไหร่ ปีนี้เก็บได้ สามพัน ปีหน้าอาจจะขยับไปเป็น หกพัน ปีถัดไปหลักหมื่นอะไรแบบเนี้ย คือมูลค่าที่เราเก็บสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ทำให้เราอ่ะถือครองหุ้นหรือว่าทรัพย์สินนั้นอ่ะเพิ่มมากขึ้น ทำให้เราไปคูณเงินปันผลที่เราได้กลับคืนมา มันก็ขยับเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงเนี้ยบางคนอาจจะมองว่ามันเฮ้ยสวยหรูเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเราไม่ลองลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างในวันเนี้ย ดีกว่าเราเอาไปซื้อของกินแบบไม่จำเป็นซื้อของใช้แบบที่ไม่จำเป็นตามสังคมตามกระแสใดๆเนี่ย ลองมานั่งคำนวณดูแล้วเนี่ยมันมากกว่าเงินที่เราเก็บเศษเหรียญเหล่านี้เอาไว้อีกนะ แต่ไอ้เศษเหรียญเหล่านี้ที่เรามองไม่เห็นคุณค่าของมันอะมันสามารถที่จะสร้างเป็น passive income ให้กับเราได้ในแต่ละเดือนในแต่ละไตรมาสในแต่ละปีให้กับเรา เราวางแผนเอาไว้แล้วว่าเดือนนี้เราจะนำเงินสองร้อยหกสิบ บาทเนี่ยไปลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดีมีปันผล แล้วก็รอนะคะว่า ในช่วงที่เขาจ่ายเงินปันผลเนี่ยไตรมาสที่สามเนี่ยไตรมาสหน้าเนี่ยหุ้นที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีการจ่ายเงินปันผลเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาวัดผลกันว่าไตรมาสที่สามที่เราเก็บออมมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราได้เงินปันผลกลับคืนมาเท่าไหร่เราถือครองทรัพย์สินมูลค่าทรัพย์สินที่เราถือไว้เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะคะเราก็จดเป็นสถิติเอาไว้แยกสมุดสมุดเก็งกำไรสมุดออมระยะยาวเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็สมุดออมจากเศษเหรียญที่เราเก็บเอาไว้นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเลยที่เราได้พยายามเก็บออมเศษเหรียญเหล่านี้เพื่อการลงทุนของเราในอนาคตถึงแม้ว่ามันจะเป็นมูลค่าไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเราเก็บสะสมไว้ทุกวันทุกเดือน ทุกไตรมาสทุกปี เราเชื่อว่ามันเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้ในอนาคตนะคะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ